ความพิเศษของโชว์นี้มันก็คือ เราจะมีแบบ a cappella ครั้งแรกของ PRETZELLE
เห็นพี่ด้วยเหรอ
เห็น วันนี้นะคะเรามาถ่าย T-POP Stage กันนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานที่ T-POP Stage นะคะ วันนี้เราก็ มาถ่ายกัน แล้วก็พี่อุ๋มเป็นกิโลอีกแล้ว พี่อุ๋มปวดท้องอีกแล้ว ปวดท้องอีกแล้วปวดท้องอีกแล้ว
ท้องเสีย
ท้องเสียอีกแล้ว ท้องเสียอีกแล้ว พี่อุ๋มลองทำหัวกระดูกกระดิกดิ
เห็นพี่ด้วยเหรอ
เห็น นั่นแหละค่ะทุกคนก็วันนี้จะเป็นยังไงก็มารอดูกันนะคะแล้วก็
เอากล้องมานี่นะเดี๋ยวพูดเอง
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหน้าที่พิธีกรแป๊บนึงนะคะทุกคน
ไม่รู้ไปอ่ะเพราะว่าจะท้องอะไร ทุกคน อุ๋ม เป็นแบบนี้อีกแล้วนะ ผมคิดว่าผมเหนื่อยกับการที่เกิดมาเป็นตัวเองป่ะผมเหนื่อยนะ
หนูก็เหนื่อยที่เห็นพี่เป็นอะไรแบบนี้บ่อยๆ
นั่นแหละผมอยากให้ทุกคนเห็นหน้าอุ๋มเฉย
ทุกคนวันนี้เราต้องรอกระดิกยาวไก่นะ
อาจจะเป็นไปได้นะพี่
เรา
โอ้ทำไมมันมี
มาถ่าย T-POP ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ต้องไป กับบริษัทไปซ้อม ซึ่งตรงเวิร์กพอยต์เนี่ยมันใกล้บ้านอินมากเลย แต่อินต้องขับรถไปบริษัท ขับรถกลับบ้าน ทั้งที่มันไกลแค่นิดเดียวเอง
เจ็บตัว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 
เศร้าเกิน แต่ไม่เป็นไรก็คือต้องเข้าใจว่าการงานอะเนาะแบบว่าเราต้องทำงานทำการกัน
กินเม็ดเดียวเหรอ
ต่อให้เราจะมีงานที่ใกล้กับบ้านเรา แต่ว่าเราต้องไปซ้อมที่บริษัทที่ไกลจากบ้านเรา
มันกินยังไงฮะยา
เราก็ทำได้
2 เม็ด อุ๋มได้กินยาแล้วอุ๋มว่าหายแล้วนะ
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคอยอัปเดต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้กันนะคะ ก็อันนี้คือเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เราไปดูกัน ต่อไป ไม่อร่อย
อุ้ยหายละ
นี่นะคะ ข้าวก็มาแล้ว ทั้งหมดนั้น จะเป็นของพวกเรา อยากจะให้ดู อุ้ยมีแต่อันนี้คืออะไร จับฉ่ายปะ ตอนเด็กๆชอบกินจับฉ่ายมากเลย แล้วมันก็มักจะเป็นอินที่ถือกล้องเสมอ
มีกรรไกรปะ
ไม่มีใครถือกล้องกับอินได้เลย แล้วทุกเชื่อไหมเดี๋ยวทวิตจะเบื่อหน้าอิน เพราะอินถือกล้องทุกครั้งที่ถ่ายบล็อก
สวัสดีค่ะตอนนี้อุ่มยังไม่หายปวดท้องแต่ว่าอุ่มต้องลุกขึ้นมาตัดหน้าม้า เฮ้ยอุ่มเหมือนมีกะเลยน่ารักเนาะ ไม่ วันนี้น้องๆเลือกกินอะไรกันคะ
กิน
หน้ามาเร็ว
เรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
จับชาย
ตับชายกินอันนี้ละกันมีหือกล้วยด้วย
ไหนโฆษณาซิว่าคืออะไรคะสิ่งที่กิน
อันนี้อะไรอ่ะแกงเขาเรียกอะไรอ่ะ
พะแนง
พะแนง
อุ้ยมีแกงเหลืองด้วยนะ
หมูแล้วก็ แกงเหลืองเหรออยากกินแกงเหลือง
โอ้ยแต่ว่าดูแล้วไม่มีอะไรน่ากินเท่าไอซ์เลยอะเฮ้ย
ก็จริง
ปวดท้องเอาไปถือไว้
เมื่อกี้นี้นะคะทุกคนเราก็เพิ่งไปถ่ายคอนเทนต์มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้องไปเตรียมตัวกันสำหรับ โชว์ T-pop Stage
T-pop Stage ความพิเศษของโชว์นี้มันก็คือ เราจะมีแบบ a cappella ครั้งแรกของ PRETZELLE ก็คือที่เห็นว่าเราร้องแบบเรามีแบบอุ๊ยลายประสานแบบเวลาเราร้องพร้อมกันแล้วแบบลายประสานดีมากก็คือไม่ใช่นะคะครั้งอื่นก็คืออันนั้นเราร้องกันคนละคีย์เฉย
แต่รอบเนี้ยคือของจริงแหละ ก็ต้องรอติดตามดูนะคะ
เออ
ถ้าใครอยากจะดูแบบเต็มๆ ก็ไปดูได้ในคลิป T-POP Stage นะคะของ Pretzelle บอกเลยว่าเลิศมาก ไม่เคยทำที่ไหนด้วย acapella เนี่ย ตอนนี้เป็น Pretzelle ในร่างที่แบบ พร้อมขึ้นละ เป็น feel แบบ สวยละ ก่อนหน้านี้เป็น feel แบบ ฮะ ฮะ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 ละฮะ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 อะโดโดโดเฮอันโดโดโดเฮอันดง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 
พอแล้ว
เดี๋ยวทุกคนมาดูพี่อุ๋มซ้อมแล้วก็ดูพี่อุ๋มกินข้าวกันนะคะ
ไปสักทีหยุดทำดีให้กันเถอะขอทีเหอะเลือกเขาเลยได้ไหม
อยู่กับเขาจะเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหวเพราะไม่ว่ายังไงคงจะไปสู้ใครไม่ได้หรอก
ไม่สู้หรอกกับเขาเลือกเขาเลยได้ไหมและทิ้งฉันไปได้เลย
ของอินจะง่ายสุดร้องลายลักษณ์
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไป โชว์แล้วเย้
เย
แล้วก็
้
ทุกคนได้เสียงอะกินอะไรไหม
ได้เสียงยินเหรอ
ได้ยินเสียง
เย้
ขณะนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม ขณะนี้มีฝนตกฝนตกรถมาแล้ว
มุมกล้องแบบว่า 2K Y2 ใจเป็นไงไอ้ถือกล้องเก่งปะล่ะ
ไม่มีใครถือแย่เท่าพี่แล้วแหละ
จริง
อุ้ยฝนตกฝนตก นะ
โอ้โหละอองมาเลย
อย่าทำลายหน้าม้าฉัน
เดี๋ยวรอตอนเราไปบล็อกเวทีนะคะทุกคน เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถกลับไปห้องพัก แล้วเราก็ต้องกลับไปซ้อมต่อ อุ๊ย กลับไปซ้อมต่อ ใครบอกได้นอนเป็นยังไงบ้าง
วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับวันที่หนึ่งวันที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ ก็ T-POP Stage Show Vlog นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา PRETZELLE ไปกันแล้วค่ะ bye
บาย
สู้ร้อนสู้เผ็ด
จริง จริง
ต้องอย่างนี้
จ้า